Everybody get your fucking hands up.
ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาแตงโมไป
ฉีดวัคซีน
ฉีดวัคซีนนะครับ นายหน่าก็มานายหน่ามาเรียนออนไลน์ในรถ นี่ดูแตงโมเตรียมตัวไป
ไหนดูน้องแตงโมใกล้ๆ โอ
เตรียมตั้วไปฉีดยาวันนี้โดนแน่ๆ
โดนแน่ๆเลย
ฉีดยาเสร็จก็จะไปเที่ยวต่อ นายหน่าขยันมากเดี๋ยวดูให้ดูนายหน่า นายหน่าขยันมาก
เรียนอยู่
นายหน่าขยันจริง
เรียนในรถกันนะคะ
เรียนในรถ แตงโม
โมดูสิ
โดนแน่
แตงโมแตงโมยังไม่รู้ว่าตัวเองจะได้ฉีดยา
แตงโมโดนแน่ แตงโมโดนแน่ เราก็จะไปฉีดโรงพยาบาลลาดพร้าวกันใกล้ๆบ้าน
เห็นไหมคะลูก
แล้วก็จะไปซื้อของ
อยู่ค่ะ
อ่าไว้ทำกับข้าวกิน ที่บ้านที่โลตัสเลียบทางด่วนนะครับ
เดี๋ยวแม่จะโชว์ฝีมือ
เดี๋ยวแม่จะโชว์ฝีมือช่วงนี้แม่ทำอร่อยมาก
แม่เพิ่งหัดทำกับข้าว
แม่มีความพัฒนาสูง หลังจากเดือนที่แล้วมาทำมากินไม่ค่อยจะได้เลย
รู้สึกเปิด
แตงโม
YouTube อยู่
แตงโมหู
แตงโม แตงโมมองกล้องเลยแตงโมสวัสดีค่ะ
เท้าแข็งมาก
สวัสดี
เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าแตงโม โดนฉีดแล้วจะร้องไหมสองเข็ม
อืม
วันนี้โดนสองเข็มกับอีกหนึ่งหยด
ฝนมามืดเลยอ่ะ
รอบนี้ใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับ ยังไม่มีตังค์ยังไม่มีตังค์ซื้อกล้องเลยก็เลยจะใช้โทรศัพท์ไปก่อน
ไปดูกัน ดูสิว่าน้องแตงโมหน้าเหมือนพ่อไหมคะดู
เหมือนไหม เหมือนพ่อหรือเหมือนแม่มากกว่ากัน
เหมือนใครมากกว่า อุ้ยดูหน้าดิแม่ดำเลยอะแม่แม่ดำ แม่ไม่ทาอะไรเลยอะดูหน้าดิ เพิ่งขายของเสร็จเมื่อกี้นี้ หน้ามัน
แม่หน้าดำเลยเหรอ
แม่หน้าทั้งทั้งดำทั้งมันเลยอะ
อ่า
ดูสิ
อืม อืม อืม
น้องแตงโม
น้ำลายเยิ้มเลยน้ำมูน้ำลายเยิ้ม
น้องแตงโม
ถนนลาดพร้าวก็รถติดมากนะ เป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วขนาด work from home ยังติดขนาดนี้ ถ้าไม่ work from home เลยจะไม่ขยับเลยโมโม
แตงโมห้ามร้องนะเขาห้ามกินนมแล้วนะ
หรอ ห้ามกินนมเหรอ
ใช
อ๋อเดี๋ยวอ้วกอะสิใช่ไหม
่ เขาห้ามกินนมชั่วโมงหนึ่ง
อืม เดี๋ยวอ้วกใส่เขาไงต้องหยอดไอ้อะไรนะไอ้ แก้โปลิโอมั้งน่าจะใช่ใช่ปะ
ใช่ ใช
อื่ม
เดี๋ยว
ฉีดสองเข็มก็หยอดโปลิโอ ตอนเด็กๆก็เคยหยอดขมจริงๆถ้าไปห้างใส่ต้องอยู่ในรถกับพ่อแน่เลย
สงสัย
<laughs>
แตงโมใจนี่อืม หยอดวัคซีนโรตาไวรัส
อ๋อ เดี๋ยวเราไปดูที่โรงพยาบาลใกล้จะถึงโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวไปดูที่โรงพยาบาลแล้วว่าแตงโม จะเดินเข้าโรงพยาบาลยังไง จะคุมไปแล้วก็ใส่แมส
นี่นะแม่อุตส่าห์เอฟแม่แตงโมมา
อืม
นี่ของเด็ก
เด็กอายุสี่เดือนใส่แมสแล้ว
ของเด็ก ไซส์ เอส เอส
ไหนลองใส่แม่ให้ดูดิแม่ลองใส่ดิ
ใส่ไม่ได้
ลองดิลองลองดู
ไม่เอาเดี๋ยวเปิด
ลองดู
เปิดน้ำลาย
อันดิลองดิลองดูลอง
เดี๋ยวเปิดน้ำลาย
เดี๋ยวเราไปดู ว่าจะพาแตงโมขึ้นไปยังไงดีนะครับ โรคเริ่มก็เยอะเนาะ ต้องหาวิธีขึ้นไปให้ได้ใส่รถเข็นแล้วก็คุมไปนะ เอาร่มของรถเข็นนะคุมไป โอ้โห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 กล้องสั่นกล้องสั่น
ทางไม่ค่อยดีเลย
ฝากผู้ชมดูเยอะๆนะครับจะได้มีตังค์ซื้อกล้องนี่นี่
ตอนนี้ซับจาง
ตอนนี้ช่วงนี้ซับจางเงินหายาก ช่วยช่วยอุดหนุนหน่อยนะจะได้มีเงินซื้อกล้องมีเงินซื้อคอมมาตัดดีๆนโมมองอะไรวะ
แตงโมมองอะไร
มองอะไร มองอะไร
นะคะ
ให้นโมดูกล้องให้นโมดูกล้องหน่อย
อ่ะแตงโมดูกล้องเลยแตงโมดูกล้องอึ๊บ
อืม เดี๋ยวไปดูกันที่โรงพยาบาลนะครับบ๊ายบาย นี่นะครับแตงโมก็ถึงโรงพยาบาลแล้วไปปิด มาได้ปะเนี่ย เห็นได้ปะไม่รู้ มาแล้วแตงโมมาแล้ว ฉีดวัคซีนนะ ร้องอีกแล้วแตงโมร้องแตงโมร้อง
โอ้แตงโมร้องแตงโมร้อง
แตงโมใส่แมสแล้วร้อง โรงพยาบาลเขาให้ผู้ปกครองเข้าได้แค่คนเดียวนะครับ ก็เลยต้องมานั่งรอ ไม่เป็นไรเพื่อความปลอดภัยของเด็กๆจำกัดคนเข้า
โม
หมอมาไม่ใช่หมอคลอด เป็นไรสะอึกสะอื้นนะ รู้เหรอ
รู้ ร้องจากเลย
เหรอ รู้ว่าจะโดนเหรอ
ดูพี่พยาบาลให้ไดโนเสาร์แตงโมมาด้วยนะคะ
อืมตอนเขาเรียกแล้ว อืม มีเด็กจำหมอได้นะครับ กลัวโดนฉีดยา มีเด็กจำหมอได้ อืมเสียใจ เสียใจ โอ้โหเสียใจ อืม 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 โอ้โห อืม นี่แตงโมก็ฉีดยาเสร็จแล้ว ร้องจากเลยจำหมอได้ด้วย โอ้ อืม เสียใจอย่างรุนแรง เสียใจอย่างที่สุดใช่ไหมแตงโมคะ เสียใจไหมไม่มองด้วยไม่มองด้วย ไม่มองด้วย อืม เดี๋ยวเราเสร็จแล้วหรือเราก็ไปซื้อ ของสดที่ฟุตแลนด์นะครับ แต่น้องแตงโมคงจะไม่ได้ลงจากรถจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เสียใจใช่ไหม นี่แผลแผล นี่แผล โดนฉีดสองข้างเลยแล้วก็โดนหยดอีกหนึ่งหยด อืม อ่าเห็นรูปตัวเองไงเห็นรูปตัวเองไง เสียใจ โอเคเดี๋ยวเราพาแตงโมกลับบ้านก่อนนะกลับไป ที่รถก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันในรถอีกทีนะครับ ไปไปกลับรถกันไป ไหนขึ้นมายังไปกลับรถกันเสียใจ แตงโมเสียใจค่ะ มองมองนี่นี่นี่หนึ่งแผล สองแผล จิ๊บจิ๊บ ฟ้องพ่อ ไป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  เข้าลิฟต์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  ไปปิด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  ปิดปิดปิดเจ๊ เจ๊ มืดแล้วมืดแล้ว มืดแล้วเดี๋ยวไปเจอกันบนรถนะ อื สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ห้างโลตัสนะครับ เราไม่ได้ลงไปเดินเล่นกับแม่แล้วก็พี่แนนาเลย โอ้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  เดี๋ยวเราไปเจอกัน อี พี หน้าเลยนะพอดีน้องแตงโม งอแงมากเลยฉีดวัคซีนมา เดี๋ยวเราเจอกัน อี พี หน้านะครับ บ๊ายบายฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับบาย